กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการ True Insider อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสกู๊ปที่ผ่านมานะครับว่ามีคนบันเทิงหลายๆคนนะครับที่เขาหลงไหลในมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับแต่ว่าวันนี้เรากำลังจะพูดถึงคนที่หลงไหลเอามากๆจนถึงขนาดที่ว่ายึดเป็นอาชีพเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมจะมีใครบ้างนั้นนะครับเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ดารากับความเร็วหลายคนอาจจะมองว่าไม่น่าไปด้วยกันได้ แต่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าดารานักแสดงบางคนก็ติดใจในความเร็ว ถึงขนาดเข้าแข่งขันเป็นอาชีพก็มี วันนี้เรานำเสนอดารานักแสดงทางฝั่งชายที่มีความหลงไหลในความเร็วมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่คนแรกกับพระเอกมาดเข้มพีททองเจือ ที่นอกจากความสามารถในวงการที่เราทราบและคุ้นเคยกันดีของเขา ในสนามแข่งฝีมือของเขาก็เจ๋งไม่แพ้ใคร เรียกว่ากวาดรางวัลมาแล้วมากมายแทบทุกสนาม ทั้งในและนอกประเทศค่ะ พีทหลงรักความเร็วมาตั้งแต่อายุ 13 แต่ทางบ้านไม่สนับสนุน ให้เขาขับรถแข่ง และได้ส่งเขาไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยความชอบในการแข่งรถ เขาจึงแอบไปขับรถแข่งใต้ดินอยู่บ่อยครั้ง พีทใช้ชีวิตเกเรในการเป็นนักซิ่งอยู่ไม่นาน เขาได้มีโอกาสลงแข่งในสนามจริง และได้ที่ 4 ไปครองในตอนนั้น หลังจากนั้นเขาก็กลับมาอยู่เมืองไทย และได้เริ่มเข้าแข่งขันอย่างจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาค่ะ และการขับรถนี่เองทำให้เขาค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาบอกว่าสามารถถอดจิตได้ ซึ่งเขาก็ได้พัฒนาให้กลายเป็นพลังจิต และนำไปรักษาโรคให้กับคนที่มีอาการป่วยจนหายได้ค่ะ มาถึงหนุ่มอีกคนที่เรื่องความเร็วต้องยกให้คนเลย กับหนุ่มอารมณ์ดีเปิ้ลนาคอนที่ไม่ว่าจะสนามไหนก็ต้องมีชื่อของนาคอนติดเข้าไปอยู่ในอันดับต้นๆด้วยแทบทุกสนามแถมไปแข่งสนามไหนนอกจะได้เห็นความสนุกความมันกับการขับเจ็ตสกีแล้ว เขาก็ได้นำความฮาไปฝากแฟนๆที่คอยมาเชียร์อยู่ที่ข้างสนามทุกครั้ง เรียกได้ว่าไม่เสียชื่อนาคอนศิลาชัยเลยจริงๆ
วิ่งมาเลยพอผ่านหน้าคนเชียร์เสียงกรี๊ดมาแล้วก็โอ้โหเข้าเส้นชัยแล้วเปล่าเขากรี๊ดเฉยๆ
ชื่อของเปิ้ลนาคอนเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักกีฬาเจ็ตสกี เพราะเขาเคยคว้าแชมป์โลกมาแล้วหนึ่งสมัยที่สหรัฐอเมริกาค่ะ และเมื่อปลายปีที่แล้วเขาก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งที่เมืองกวางโจวประเทศจีน ซึ่งเขาก็ได้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับ2ของโลกมาครอง ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เมื่อสมัยตอนช่วงน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทย เปิ้ลนาคอนและเจเจตริน ก็ได้นำทัพเจตสกีออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนั้นอีกด้วย ในตอนหน้าเราจะนำเสนอทางฝั่งสาวๆกันบ้าง ใครจะเชื่อว่าดีกรีระดับนางเอก นางงามจะซิ่งได้
ผมเข้าใจนะฮะว่าจริง ๆ แล้วเวลาขับรถเร็วๆ หรือว่ามอเตอร์ไซค์เร็วๆเนี่ยอะดรีนาลีนมันหลั่งมันสนุกครับ ผมเคยเห็นอย่างเพื่อนสนิทของผมเนี่ยคุณเรย์แมคโดนัลล์เนี่ยชอบจริง ๆ เลยเรื่องแข่งรถนะฮะแต่ถ้าเกิดถามผม ผมไม่รีบครับ ค่อยๆ ไปดีกว่านะครับ แต่ว่าวันนี้นะหมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการ True Insider นะครับ อย่าลืมนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube ครับ เพียงเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube และ search หา True Inside Channel เท่านั้นเองนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกๆ ความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ ทุกๆ เรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังครับ ผมเลียวพุทธลาไปก่อน สวัสดีครับ